และก่อนปิดทริปวันนี้มดก็เลยไปดูสถานที่อีกแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอโพธิ์ทองเหมือนกันค่ะแล้วก็มีบรรยากาศธรรมชาติคล้ายๆกันแต่ที่นี่ไม่ใช่วัดนะคะที่นี่มีชื่อว่าพระตำหนักคำหยาดค่ะตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนาเลยทีเดียวปัจจุบันถึงแม้ว่าจะผุพังเหลือให้เห็นแต่เพียงโครงอาคารและผนังสีด้านแต่ก็ยังคงเห็นเขาความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่มากพอจะสามารถจินตนาการได้นะคะว่าในสมัยก่อนนั้นสถานที่แห่งนี้มีความงดงามขนาดไหนค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ลีน แองจี้ ฟลาเทลโล
พระตำหนักคำหยาดเป็นตำหนักตึกก่ออิฐถือปูนขนาดกว้าง 10 เมตร ยาว 20 เมตรค่ะ มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่ที่อาจได้รับแบบแผนมาจากต่างประเทศคือสร้างพื้น2ชั้น ชั้นล่างเป็นใต้ถุนสูง ฐานแอ่นโค้งแบบศิลปะอยุธยาตอนปลายเจาะช่องรูปกลีบบัวที่ฐานชั้นบนเป็นพระตำหนักแต่เดิมคงมีพื้นไม้กระดานแต่ปัจจุบันหักพังไปหมดแล้วล่ะค่ะ ผนังเจาะหน้าต่างด้านละ 5 ห้อง ซึ่งยังคงเห็นเขาความงดงามด้านศิลปกรรม คือมีลวดลายประดับซุ้มจระนำ และมีการใช้หน้าต่างหลอกด้วย คือทำแต่กรอบหน้าต่างไม่ได้เจาะจริงค่ะ แต่ภายในเจาะช่องรูปกลีบบัวสำหรับตามประทีปในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีมุกเด็ดด้านหน้าและด้านหลัง จะเห็นได้ว่าตัวตำหนักยังคงสภาพดีแม้ว่าเครื่องไม้หลังคาต่างๆจะผุพังไปหมดแล้วก็ตามค่ะ Travel Choice ในเดือนนี้ขอเสนอทางเลือกในการเดินทางต่อจากเส้นทางปริมณฑลกรุงเทพขึ้นไปทางเหนืออีกนิดนึงค่ะ เราจะไปตามหาอารยธรรมทวารวดีที่ตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางของที่ราบลุ่มภาคกลางกันบนทางหลวงหมายเลข 309 สายอ่างทองสิงห์บุรี อีกหนึ่งเส้นทางที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ล้วนแต่น่าหยุดพักแวะชมและน่าค้นหาไปตลอดเส้นทางชมพระพุทธไสยญาติที่เป็นตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์เล่าขานสืบทอดกันมาช้านานว่าเป็นพระนอนพูดได้ที่วัดป่าโมกวรวิหาร และทริปนี้ Travel Choice ก็จะพาไปชมพระพุทธไสยญาติที่มีความเก่าแก่สร้างมาก่อนสมัยอยุธยากันถึง 3 วัดเลยทีเดียว และพบกับสถานที่อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น อุโบสถวัดเขียนกับภาพจิตรกรรมที่งดงามที่สุดของเมืองอ่างทอง แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยจังหวัดสิงห์บุรี แหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งไม่เป็นแต่เพียงมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศแล้ว ยังเป็นศูนย์ศึกษาทางวิชาการเซรามิกอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย ติดตามชมกันที่ได้นะคะ Travel Choice กับเส้นทางสายอ่างทองสิงห์บุรี อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ และเหตุที่เรียกว่าพระตำหนักนะคะ เพราะเชื่อกันค่ะว่าเป็นสถานที่ที่เจ้าฟ้าอุทุมพรหรือคุณหลวงหาวัดแห่งกรุงศรีอยุธยา เสด็จมาประทับเมื่อครั้งเสด็จออกผนวดที่วัดโพธิ์ทอง หรืออาจจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเพื่อเป็นที่ประทับแรมเมื่อครั้งเสด็จมาประพาสแถบอ่างทอง เพราะมีการสร้างด้วยความประณีตงดงาม ดังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวินิจฉัยเอาไว้ เมื่อครั้งเสด็จมาทอดพระเนตรพระตำหนักคำหยาดเมื่อพุทธศักราช 2451 ก็เป็นได้ค่ะ ชมพระตำหนักคำหยาดกันแล้วนะคะมดขอกลับมาพาไปชมวัดกันต่อค่ะ จากอำเภอโพธิ์ทองนะคะ คราวนี้เราจะไปต่อกันที่อำเภอวิเศษชัยชาญไปกันที่วัดเขียนค่ะ คิดเป็นระยะทางห่างจากตัวเมืองอ่างทองก็ประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่มดอยากจะพาไปชมวัดนี้นะคะ เพราะว่ามีคำล่ำลือค่ะว่าที่วัดนี้เนี่ยนะคะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดของเมืองอ่างทองเลยทีเดียวค่ะ อย่างนี้ควรต้องไปชมแล้วใช่ไหมล่ะคะ
อยากชมรายการเจาะลึกการเดินทาง บทความสาระน่ารู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม พร้อมกับเลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางใน Shopping Choice พบกับสินค้าที่ต้องพกพาไปกับการเดินทางของคุณในแบบเท่ๆ ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าอ๋อแล้วก็ยังมีสินค้า otop ที่มีเอกลักษณ์แบบ unseen ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เสนอให้คุณในราคาสุดพิเศษที่ travelchoicetv.com
travelchoicetv.com เส้นทางการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใคร
ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่ง
เมื่อมาถึงวัดเขียนมดอาจจะแปลกใจนิดๆค่ะ เพราะวัดค่อนข้างจะเงียบสงบมากไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยสักคน ตอนแรกก็นึกว่าพระอุโบสถที่มีภาพเขียนหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้นปิดด้วยซ้ำก็เลยเดินเข้าไปดูป้าย เห็นว่าประตูโบสถ์เปิด 2 ช่วงเวลาคือ 9 โมงถึง 10 โมงเช้าและบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งแต่มดโชคดีค่ะที่ไปทันช่วงบ่ายพอดี และมีที่แปลกใจอีกเรื่องหนึ่งคือมดเห็นพระอุโบสถเป็นแบบสมัยใหม่แต่ตามข้อมูลบอกนะคะว่าเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาและภายในโบสถ์มีภาพเขียนงดงามที่สุดในเมืองอ่างทอง แต่พอเข้ามาข้างในก็ถึงบางอ้อค่ะเพราะเห็นว่ามีผนังสร้างซ้อนกันเป็น2ชั้นโดยทางวัดคงจะรักษาสภาพของพระอุโบสถเก่าเพื่ออนุรักษ์จิตรกรรมฝาผนังส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ไว้โดยสร้างพระอุโบสถใหม่ครอบทั้งหลัง ส่วนภายนอกพระอุโบสถก็ยังพอจะเห็นซากเจดีย์เก่าแก่อยู่บ้างค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดเขียนมีลักษณะเฉพาะซึ่งเป็นฝีมือสกุลช่างวิเศษชัยชาญในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะเป็นเรื่องราวในพุทธประวัติตอนทศชาติชาดกและสุทนชาดก ผนังด้านหน้าพระประธานเขียนภาพป่าหิมพานต์สระอโนดาตและสัตว์หิมพานต์ การวางองค์ประกอบและโครงสีใช้สีตัดกันรุนแรงดูโดดเด่นสวยงาม ส่วนภาพมีลวดลายประดับและตัดเส้นอย่างอ่อนช้อยมดขออนุญาตแนะนำนะคะว่าเวลามาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังต้องค่อยๆชมอย่างพินิจพิจารณาค่ะถึงจะรู้สึกในความสุนทรีของเนื้อหาและความงดงามของภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าภาพจิตรกรรมจะมีบางส่วนเสียหายหลุดลอกไปตามกาลเวลาแต่เราก็ยังคงเห็นคุณค่าความงดงามความตั้งใจและฝีมือที่ประณีตวิจิตรบรรจงของผู้เขียนอยู่ไม่น้อยทีเดียวค่ะนับได้ว่าควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่งและที่อำเภอวิเศษชัยชาญแห่งนี้นะคะยังมีอีกวัดหนึ่งค่ะที่ควรแวะไปชมเพราะเป็นวัดที่ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่เลยล่ะค่ะ วัดวิเศษชัยชาญเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองวิเศษชัยชาญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะเดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดท่าสุวรรณต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดวิเศษชัยชาญเมื่อพุทธศักราช 2499 ปัจจุบันภายในวัดไม่มีหลักฐานสมัยอยุธยาเหลืออยู่นะคะนอกจากรูปทรงพระวิหารที่มีลักษณะเหมือนมณฑปคือเป็นจัตุรมุขมีเสากลม 12 ต้นหลังคา4ชั้นและเจดีย์สมัยกรุงศรีอยุธยา นอกนั้นสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์เช่นพระอุโบสถสร้างในพุทธศักราช 2474 ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนขึ้นในสมัยเดียวกันเป็นภาพพุทธประวัติ ภาพเทพชุมนุม ภาพมารผจญ และภาพข้าศึกที่เป็นฝรั่งและแขกโพกผ้า โดยภาพทั้งหมดเขียนแบบทัศนียภาพและแสงเงาค่ะโดยในปุ๋ยพุ่มรักษาช่างในเมืองหลวงปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ด้วยเหตุที่พื้นที่ตั้งวัดเป็นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำน้อยจึงมักถูกน้ำท่วมทุกปีค่ะพระอุโบสถของที่นี่จึงถูกยกสูงขึ้นเพื่อให้พ้นน้ำอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
อยากชมรายการเจาะลึกการเดินทาง บทความสาระน่ารู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม พร้อมกับเลือกซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางใน Shopping Choice พบกับสินค้าที่ต้องพกพาไปกับการเดินทางของคุณในแบบเท่ๆ ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าอ๋อและก็ยังมีสินค้า otop ที่มีเอกลักษณ์แบบ unseen ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เสนอให้คุณในราคาสุดพิเศษที่ travelchoicetv.com
travelchoicetv.com รายการท่องเที่ยวแบบทางเลือกไม่ที่มีทั้งสาระความรู้และความเพลิดเพลิน ของเขาดีนะ
ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่ง
โอเคนะครับเมย์ใช้ตามที่พี่บอกนะครับเสียบให้ถูกช่องแล้วก็สังเกตสัญญาณไฟสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแล้วถ้าสงสัยยังไงโทรมาถามพี่อีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ เจ้าเมย์โทรมาถามผมครับเกี่ยวกับวิธีใช้ Universal Charger นะครับที่ตกของผมไปเมื่อครั้งก่อนนะครับก็วันนี้ผมจะมาอธิบายตัวนี้เพิ่มเติมแล้วกันครับว่ามันใช้ยังไงนะครับข้างในกล่องเนี่ยแพ็กเกจไม่มีอะไรมากครับเวลาแกะออกมานะครับก็คือมีเจ้าตัว Universal Charger เลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีสาย Micro USB ให้1เส้น พร้อมกับ manual นะครับ manual ก็แนะนำว่าควรอ่านนะครับแต่ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่ามันใช้กันยังไงนะครับง่ายๆครับเจ้าตัวนี้ถ้าอ่านข้างกล่องข้างหลังเนี่ย มันมีความสามารถในการแปลงไฟนะครับจาก 5 โวลต์เป็น 3.7 และ 7.4 นั่นหมายความว่าก่อนที่ ทุกคนจะเอาแบตมาชาร์จเนี่ยครับควรสังเกตนิดนึงนะครับว่า แบตที่คุณเอามาชาร์จเนี่ยเป็น มีความต่างศักย์และกันมี voltage อยู่เท่าไหร่นะครับอย่างก้อนนี้ครับเป็นแบตของ Canon 600D นะครับเป็น DSLR กล้องตัวใหญ่ๆนิดนึงนะครับกล้อง Professional LPE8 นะครับรุ่น ตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเขียนว่า 7.2 นะครับใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็หรือจะเป็นอาจจะเป็นรุ่นเล็กๆพอดีเรามีลำโพงพอดีเลยนะเรามาดูข้างในเนี่ยลำโพงของเราแบตไม่ใช่ AA นะครับเป็นแบตลิเธียมแบบนี้นะครับก็เนี่ยครับอย่างแบตตัวลำโพงตัวเนี้ยของเราเนี่ยมันก็ จะมีเขียนไว้ข้างหลังเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เขียนไว้ที่ 3.7 อันนี้ใช้ได้นะครับ 3.7 7.4 อะไรเงี้ยครับให้มันอยู่ในช่วงประมาณเนี้ย 7.2 7.3 7.4 นะครับอย่าให้มันเป็นพวก 9 โวลต์ 12 โวลต์ พวกนั้นจะเป็นโน้ตบุ๊กแล้วนะครับก็จริงๆแล้วแบตทั่วไปก็มีอยู่แค่2ระดับเนี้ยครับวิธีใช้ง่ายมากครับให้ ทุกคนหา ขั้วบวกกับขั้วลบให้เจอนะครับอย่างเงี้ยบวกกับลบนะครับเราก็ อย่างนี้เลย ตรงนี้ง้างได้นะครับ เราก็ง้างออกมาปึ๊บ เอาแบตของเราเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยบวกกับลบคือริมขวากับริมซ้ายแล้วก็หนีบเลยครับ เราก็ปรับให้มันตรง ริมขวากับริมซ้าย หลังจากนั้นเราก็ ดันมันเข้าไปนะครับเข้าไปแบบนี้เลย ง่ายมากครับจบแล้วครับวิธีก็เอาไมโคร USB เสียบข้างนึง แล้วเราก็ชาร์จกับ อะไรก็ได้นะครับที่มันเป็น USB power ในที่ผมใช้ power bank แล้วกันนะครับก็ power bank เลนมานะครับเสียบเข้าไปเลย กดปุ่ม confirm นิดนึง สังเกตสัญญาณไฟครับ กระพริบกระพริบกระพริบสีน้ำเงินแปลว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าหยุดกระพริบเมื่อไหร่แปลว่าเต็มครับ ก็ถ้าเราเสียบผิดเมื่อไหร่มันจะเกิดการฟ้องนะครับ เช่นแบบนี้ครับ มันจะฟ้องว่าเราเสียบไม่ตรงนะครับแบบนี้ แล้วก็ ถ้าเรา ใช้ 3.7 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับง่ายๆ ตรงลงไป เสียบ เรียบร้อยครับง่ายๆนะครับสังเกตสัญญาณไฟเท่านั้นเองถ้ามันหยุดกระพริบก็คือเต็มนะครับก็วิธีใช้ง่ายๆฝากเอาไว้นะครับ
และถัดจากบริเวณวัดวิเศษชัยชาญไปนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นอนุสาวรีย์วีรชนชาววิเศษชัยชาญสองท่านตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าโรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคมค่ะ เป็นอนุสรณ์สถานที่ชาววิเศษชัยชาญและชาวอ่างทองร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของวีรบุรุษชาววิเศษชัยชาญคือปู่ดอกและปู่ทองแก้ว ซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มของ 11 วีรชนแห่งชาวบ้านบางระจันค่ะ ที่ยอมสละชีวิตอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องแผ่นดินสยามในการสู้รบกับพม่าที่ค่ายบางระจันในพุทธศักราช 2309 ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเป็นครั้งที่ 2 ในปีถัดไปค่ะ อนุสาวรีย์ในดอกในทองแก้วนะคะทำให้มดมีความสนใจอยากที่จะไปติดตามรำลึกถึงความกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันท่านอื่นๆ ให้ครบกันเลยค่ะ จากที่นี่นะคะเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีมดจะพาไปย้อนอดีตฉายภาพการรบครั้งประวัติศาสตร์ ที่ชาวบ้านราษฎรลุกขึ้นสู้รบเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด และสามารถต้านทานการเข้าตีของกองทัพพม่าได้หลายครั้ง จนในที่สุดได้ชื่อว่าวีรชนแห่งค่ายบางระจันค่ะ ติดตามชมกันใน Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ